ขึ้นไปไปอ้ายตก
อุ้ย
โอ้โห
ไม่เสียงดังจังอะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน map Collect All Pets ในเกม Roblox นะครับวู้ฮู้ วันนี้นะครับ เราก็จะมาหาสัตว์ของเราต่อ ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี สอง เท่านั้นเอง ก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โอเค เมื่อกี้นะครับผมเจอตัวนี้ แต่ผมลืมอัดวิดีโอไว้ครับ โอเคก็ขอไปด้วยนะครับ นี้ก็ โอเค เดี๋ยวตอนนี้น้องผมจะมาเล่นด้วยนะครับ รอก่อน อูฐนี่เราเก็บไปแล้วใช่ไหม น่าจะเก็บไปแล้ว ระหว่างรอ งั้น อุ๊ยหวัดดี
สวัสดีฮะ มาแล้วฮะ
โอเค น้องผมก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ช่องชื่อว่า พูดเลย
ชื่อช่องว่า Diyshop นะครับ
เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเค
เย้ไป
ไป ซึ่งตอนนี้เรามีตัวหนึ่งที่เรายังไม่สามารถเก็บได้ นั่นก็คือตรงนี้
เย้ ทำไงดี
มัน ล่าสุดนะครับ คลิปที่แล้วจำได้ไหมครับ ว่าเราจะต้องมีปุ่มตรงนี้ให้เก็บ เราต้องมาแตะผ้ารอตรงนั้นเลย เราเตรียมกดตึ๊บ ขึ้นทันไหม โอ้พาพาไม่ยอมไปเก็บเลยอะ เห็นไหมครับ เอาใหม่
อะไรเหรอฮะ
เก็บเลยฮิปโปอะ
ฮิปโปโอเคได้
ระวังเดี๋ยวกดปิดก่อนนะอ่า
เอา
มา โอเค
กวนอ่ะ
พามานี่ มานี่
มาเดี๋ยวเราไปหาแป๊บนึงนะ
มานี่ให้พี่เก็บบ้าง
กำลังไป
โอเคพาอย่าเพิ่งกดนะ
มา ได้ได้ได้
อย่าเพิ่งนะ
ได้ โอเคเรากดแล้วนะ
กดเลย วิ ไลโน
เย้โอ้เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
โอ้พา
โอเค
โอเค เมื่อกี้นะครับ เราก็เห็นว่า
ขี่ขึ้นยีราฟเลยย่าฮ่า
มันจะมีทางให้เราขึ้นไป นั่นไง เก็บอะไรตรงนู้น มันจะขึ้น ขึ้นยังไง
อ้าวก็นี่ไงแค่ปีนขึ้นไปเอง
โอ้โห ขึ้นยัง
โอเค ได้ได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไงต่อ
มันเหมือนมี
ขึ้นแล้วไงต่อ
โอ้
อ๋อใช่มันมีทางใช่มันมีทาง มันมีทางอยู่ มันมีทางอยู่เราจะเราไปเลยชึบโอ้อืม
ตรงนี้ต้น อ้าวทำไมใบไม้มันถึงตกอย่างนั้นอะ
ไม่ใบไม้ใบไม้มันทะลุต้องต้องโดนตรงกิ่ง ต้องไปตรงกิ่ง ไปตรงกิ่ง
จริงโอเค
นี่ ชึบเย้อะ อุ้ยเกือบเกือบหล่นเกือบหล่นอ่า อ่า มันค่อยๆหายนะมันค่อยๆหายนะ
เอ๊ จริงเหรอ
เออ
โอเคเราได้บาบูน <laughs> บาบูน
บาบู
มา
บาบูน
เราจะยืนรอพาอยู่บนนี้
no way
เย้
โอเคได้แล้ว no
<laughs> ดู
โอ้ย
ดูหน้ามันแบบชัดเจนมาก
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันตกง่ายมากเลยอะ
สวัสดี
ทำมาแล้ว เก็บแล้ว
แบบนี้จะทำให้ตัวเราผอมหน่อยนะครับหน้าอาจจะแปลกๆ
ครับ ใช่ครับ ว้าย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันเหมือนมีรูให้เข้าไปอ่ะ
จริงเหรอ ไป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 
พา <laughs> ไปไหนอ่ะ
โอ้ยก็ นี่ไง เราเข้าไปดูสิ
อ้อตก
สุดยอด ไหนเราไปดูตรงนี้สินั่นน่าจะเป็นเขาวงกตนะหนูว่า
สวัสดีเพื่อน
อืม ทางนี้ทางนี้ ออกมาทางนี้
โอ้ทางนี้
นี่มาทางนี้
พาหายไปไหนเนี่ย หาพาไม่เจอเลย
เดี๋ยวเราลองหาดูก่อนเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนว่าจะเจอไหม
เดี๋ยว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  พาพาอยู่ไหนอะ
ทางตัน
พาอยู่ไหนอะ
กำลังหาทางอยู่
หาพาไม่เจอ
เจอแล้วพักคุณ เจอแล้วฮะ
พา พาอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เจอแล้วอ่ะเจอตรงไหนหาไม่หาพาแบบ
ไม่แล้วคุณอยู่ไหน เออลองลองเดินเดินมา
เอ้ยเจออีกตัว
อ้าวเจออีกตัวหนึ่งผมเจออีกตัวหนึ่ง นี่นี่เดี๋ยวผมเจอก่อน
Porcupine
อุ้ยมันเป็นคล้ายๆเสือดาวเลยอะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โอ้
นี่มาทางนี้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  เดี๋ยว
ไหน
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค
เจอยังโอเค ไปต่อฮะ
โอ้เจอแล้ว
ไปต่อฮะ เจอแล้วฮะ เจอแล้วฮะ
ไหนไหนไหน
เจอน้องไม่แล้ว โอเค เดี๋ยวหนูลองหาอีกทีนึงว่าเผื่อจะเจออีก
มันจะมีตัวอื่นมากกว่านี้ไหมอ่ะ
ตะกี้หนูเห็นบาร์กแล้วเห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดิมหรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะ ว่าแล้วทำไมมันรู้สึกแปลกๆที่ไหนได้ลืมซูมออก
อ๋อเจอตัวเดิม โอ๊ย เอาแล้วงี้เราออกจากเขาวงกตยังไงอะเนี่ย
วนมา ต้องวนมาเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างนอก เจออะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ได้มีอะไร เฮ้ย
หนูว่าน่าจะมีแค่สองตัวแหละ เออเราออกไปเลย
เอ้ยตรงนี้มันเหมือนมีปุ่มอะไรไม่รู้ให้กดอะ
จริงเหรอแต่หนูไป
ไม่กดแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ไม่อาจจะมีด้านนอกก็ได้ คงไม่มีอะไรแหละ ไปเถอะหนูหนูอยู่ทางออกแล้วนะ
เออมันเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยว reset
โอ้
reset เอง
หนูไปแล้วขึ้นแล้ว นี่ออกมาแล้ว หนูรออยู่ตรงทะเลทรายอยู่ เราจะต้องไปหาอะไรต่อนะ
พาตามมานี่
ได้จ้า
มันเหมือนมีที่ที่เรายังไม่เคยไป
โอเค ไปละ ไปละ
ทาง
เดี๋ยวเราไปแป๊บนึง
เก็บแล้วแหละ เนี่ย ในเนี้ย
ไหน กำลังขึ้นไปอยู่รอแป๊บนึง
เข้าไปใหม่ไหม หาทางเข้า
อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีปุ่ม
อุ๊ยตกตก
อ๋อ นี่มันคิปโปนี่นาโถอันเดียวกัน ระหว่างรอพานะครับ เราจะมาสำรวจ โอ้ย มีประตู มีอะไรให้เก็บไหมนะ
โอ้อุ๊ยตกมาสูงมาก
ตายไหม
ไม่ตาย ทำไมไม่ตายอ่ะ โอ้ยมันขึ้นยากอ่ะ
ในน้ำมี โอ้ย goldfish ว่าแล้วมันต้องมีอะไรอยู่ในนี้ ว่าแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
พาพาพาเข้าบ้านมาก่อน
โอเค เดี๋ยวเอาไปแป๊บหนึ่ง
รู้ไหมเนี่ยว่าบ้านอยู่ไหน
กำลังหาอยู่นี่ไง
แมปพวกนี้เราต้องดูทั้งหมดเลย Find the marker ด้วยครับสวัสดีเพื่อน นี้ไม่น่ามีอะไรนะ
อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ เรามาเอาตรงนี้ก่อน เพราะว่า เออ เราเล่นไปยังไม่เยอะมากเลย บ้าน บ้านที่เป็นเหมือนฟาร์มเหรอ
พา พาอยู่ไหนเนี่ย อยู่เนี่ย
หนูอยู่ในน้ำ
ตอนนี้พากำลังหลงอยู่
หนูอยู่ในน้ำ บ้านอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ น้ำอยู่นั่นอยู่นี่
อ๋อ
ตอนนี้พาก็เพิ่งวิ่งออกมาเก็บ
เออเอานะ
พาเก็บ goldfish ไปแล้วเรียบร้อยปลาทอง
ไป ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวนี้เป็นผมเป็นผู้นำ ผมเป็นผู้นำ
โห ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรนี่นา
นี่กระโดดมาทางนี้ด้วย <laughs> ผมจะมาสำรวจบนหลังคาบ้านละกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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 อยู่ตรงนู้นอ่ะ สีชมพูอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไป เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าต้องมี โอ้โห
อืม
นี่น่ารักมากเลยอะนอน น้องตัวเล็กมากเลยอะนอน
คือ อ้าว ทำไมเราเก็บไม่โดน หรือว่าเราเก็บไปแล้ว
ไม่ได้นะ
โครโอ้โหอีกา
ป้ายลง เราเห็นบางอย่างเป็นต้นไม้ด้วย ไม่มีอะไรหรอก
ไหน
เออ ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย มีสิงโตอ่ะ
ไหนอะ
อยู่บน ไม่มี อย่าบอกนะว่าเราต้องออบบี้ขึ้นไป เดี๋ยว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 ก่อนอื่นเราเจอ
โอ้ยรอเราก่อน เราเจอตัวจิ๋วอยู่อยู่ตรงมานั่งด้วย <laughs> น้องน่ารักมากเลย
นี่คือ เราเก็บไปยัง เดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไปหรือยัง
อ้าวตัวคุณอยู่ไหนก่อน
เราต้องแอบดู
โอ้
เอ้ยนี่ไงพา
ย อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
เอ๊ะตัวนี้น่าจะเก็บไปแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ เก็บไปแล้ว
ตัวนี้เก็บไปแล้วครับ
เราเก็บไปแล้วนี่นา
ใช่ครับ เราก็เก็บไปแล้วเหมือนกัน
เอ๊ะ พา เนี่ย
อะไร
มีอยู่บนนี้อ่ะ โอ้โห
ก็นี่ไง
นู่น
มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงไหน
ไม่ใช่ ก็ที่เดิมอะตรงที่เจอนกกระจอกเทศอะมาตรงนี้ก่อน เออ
อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงมาก่อน
อะไรอ๋อ
ตรงนี้มี
ไปอ้าวเข้าไปไม่ได้เฉย
อ้าวทำไมอ่ะ
เนี่ยเข้าไปไม่ได้
อ๋ออาจจะต้องกดปุ่มข้างล่างก่อนนี่นา
ตรงไหนอะ
ตรงใต้ดินที่เราลงไปอ่ะไม่เป็นไร
โอ้ย
ทิ้งไว้เถอะทิ้งพาไม่ให้เก็บ
เออ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยมันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ ลงขึ้นมาตรงนี้ก่อนก็ได้ ได้วัว
พาทำไมพาเดิน <laughs> เมื่อกี้พาเดินเดินขา
ได้แล้วนอน
สิงโต
ไปโดด
มาเราสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนละกัน
บุ้ม โอ้
เขียว
ยรอเราก่อนดี
ไม่รอครับไม่รอไม่รอ
มามาแล้วมาแล้ว ครับครับ
ดีแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เห็นพาเดินเดินผ่านนะ
เอา นี่เข้ามาในบ้านแล้วชเวฟ
แล้วก็ไม่มีอะไร
นี่คืออ่างน้ำ
เข้ามาในนี้
อ่างน้ำก็ไม่มีอะไรนะเอออ่างน้ำไม่มีอะไร
โอ้บ้านนี้เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลามากเลย
อย่าบอกนะว่าเสียเฮ้ยเราเจอปุ่มตรงนี้นิดนึงปุ่มเล็กนิดเดียวเนี่ยตรงทีวีเนี่ยมันจะมีอะไร
กดได้ไหม พาพาออกก่อนกดไม่ได้
ไม่ เฮ้ยมันเล็กมากโอเคมันเล็กมาก
พามันคือปุ่มเปิดปิดทีว
เออเอาหีนาเอาหนาก็มันเห็นแล้วมันแบบตื่นเต้นอะช่วยไม่ได้
ออกมา
โอเคบ้านนี้ไม่มีอะไรเลย
บ้านเหลืองใหญ่คงต้องมีถ้าไม่มีนี่ก็คือแบบ
บ้านเหลืองฟ้าบ้านเหลืองฟ้า
ถ้าไม่มีนี่ก็คือแบบอุ้ยเจอ
จริงเหรอ
พาตามเข้ามา
ได้ได้ได้กำลังไป
ในนี้ในนี้
ไหนไหน
เออเนี่ยตรงเนี้ยพาอ่ะเนี่ยตรงมุมตรงเนี้ย
โอเคเจอน้องหนูหนึ่งตัว
ฮะหนูมันไม่ใช่หมู
อ่ะ ฉันบอกหมูเอ้ยฉันบอกหนู
เมาส์ <laughs> บอกหมู
ฉันก็พูดถูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้พอซัมโอ้เมื่อกี้เดินมาโหตัวแบบอย่างใหญ่เลย
ไหน อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยทำไมตัวมันแบบยันยานนะทำไมตัวมันยันยานไป
ออกกันบ้านหลังนี้ไปแล้วก็หลังนี้
โอเคหลังสีม่วงสุดโต่งนะจ๊ะไหนลองดูท่อดูดิ
ม่วงหรือน้ำเงิน
ม่วงม่วงชัดเจนเลย
เออผมตาบอดสีหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมม่วงชัดเจนเลย
แต่ก็ดูออกฟ้าๆหน่อยนะ
มาเออมันก็ออกนะแต่ว่ามันม่วงมากกว่า
เราต้องเช็คทุกที่ทุกเวลา
ดิฉันมาห้องน้ำ
ห้องนี้ก่อนในนี้ต้องมี
ไม่มี
แต่มันไม่มี
เออเห็นไหมล่ะไม่มี
ตรงนี้ต้องมีนะไม่งั้นเสีย มีครับ
ไม่มี ฮะมีเหรอ
มีมั้ง
เออมีมั้ง
<laughs> ไม่มีโอ้อย่างเสียเวลาเลย
เสียเวลาอุ้ยพูดพร้อมกันเลยอ่ะ
เดี๋ยว ออกมาแล้ว บ้านนี้อย่างเสียเวลา
ไปบ้านถัดไป บ้านสีชมพูปู
อันนี้ผมไม่ตาบอดสีแล้ว สีถูก
เออเห็นไหมสีทูสีทูอ่ะ
สีผู้ผู้
ผมขึ้นไปดูด้านบนนะ อันนี้ก็อ่าง
ไม่ใช่ว่าไม่มีอีกนะ เนี่ย ดูแล้วมันก็
น่าจะเป็น prop ตกแต่ง
โอ้โห
เฮ้ยมีมีมีหลังเตียงหลังเตียงหลังเตียงมาห้องนอนมาห้องนอนหลังเตียง
เฮ้ยไหนไหน ตัวอะไร
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกเลยอ่ะไป
แฮมสเตอ ร์ แฮมสเตอร์ไหน
ไปเถอะ โอเค เฮ้ย
อุ้ย ตก พา
อะไร ตกไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงหินน่ะ
เฮ้ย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  หินอ้าวแล้วฉันก็อยู่พอดีอะไร
เนี่ยตกอ่ะ
อ่ะ
มันตกอ่ะ
นี่ฉันเจอจริงๆที่ผมเจอ
พาตา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตามไป
ผมเจอเต่า เช้าแถวอ้าวอ๋อเก็บได้แล้วไป
เธอทอยส์เต่า
ขึ้น
ทอทอยส์นี่ เฮ้ย แต่มันก็มีเต่าอยู่ในทะเลนะ
ผมเห็นมีอยู่บนต้นไม้ด้วยอ่ะผมยังไม่ได้เก็บอ่ะ
เต่าบนต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่เห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่บนต้นไม้เอ้ย
ไหน ไหน ไหนอ๋อนี่ไง
นี่ไงอยู่บนต้นไม้นั้น
อุ้ยในนี้ก็มีกรง
ผมเก็บไปยังอ่ะ
เข้ายังไงอะ
ไม่รู้เนี่ย
มีปุ่มไง ชัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูจะเก็บตรงนี้ก่อนอ่ะสรุปผมหรือหนูหรือว่าฉันงงไปหมดละ
ขึ้น
มันเข้ากรงบ่ได้
ขึ้น
ฉันจะไปหาตรงนี้เออไม่ได้
เราจะขึ้นกรงแล้วจากนั้นเราก็กระโดดไปได้ไหม
แล้วจะพูดไปทำไม
แล้วเราก็คงต้องขึ้น โอเค รู้แล้ว ซูมเข้าไปให้สุด
ยังไง
เตรียมพร้อมกับการกระโดด โอ้ มันจะได้ไหมเนี่ย
โอ้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วฮะ
เอ้ย มารอด้วย
เอาเราตกด้วยอะอะไรอ่ะ
ตอนนี้น้องผมได้ไปแล้วครับ เหลือผมนี่แหละ เฮ้ย เหลืออยู่คนเดียว
นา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 
โอ้ย ตกอีกแล้ว
นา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 ว้าวฉันเจอปลานีโม่ด้วยแหละ
เอ้า อยู่ดีๆก็ได้เฉยอะ
อ้าวฉันเจอ
ยังไม่โดนอะไรเลยนะ อยู่อย่างนี้
อ้าวฉันเจอปลานีโม่ด้วยแหละอ้าวฉันเจอปลานีโม่บนตึกด้วยแหละ
ได้เฉย พา พาหายไปไหน อุ้ยเจอกวางมูส
ฉันมาตึกจ้ะ
พาอยู่ไหน
ตึกตึกสีสันที่มันสีสวยอะฮะ
ตรงไหนอะ
ตึกสีสันตรงนั้นเลยเออเข้าใจไหม
อ๋อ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  ตรงไหน
วี วีเจอตั้งสองตัวแล้วนะเนี่ยตึกสีสันเนี่ย
โอเค อันนี้ตัวไม่เสียเวลาของเรา
ใช่ในตึกเนี่ยไม่เสียเวลาอย่างแน่นอน แต่มันจะเจอชั้นหลังๆนะเออชั้นแรกๆไม่ค่อยเจอหรอก
ทำให้คนแบบ ทำทำให้คนท้อไง
เสียเวลาเสียเวลาเออนั่นแหละ
ชั้นไหนเนี่ย ชั้นตามมาสามสี่ชั้นแล้วยังไม่เจอเลย
ฉันรักเธอ อืมเข้าใจไหม
สามสี่ชั้นและยังไม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเจอปลานิโมก่อนเออ
นั่นไงเจอปลาก่อน
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเจอไว้
โอเคขึ้นมาต่อไป
หืม
โอ้ไม่เจอเลยอ่ะ ต้องขึ้นไปอีกกี่ชั้นถึงจะเจอตัวต่อไปโอ้ยเฮ้ยตรงนี้มี เออดีแคทฮะ
ใช่อันนั้นฉันเจอแล้ว
นี่มันแมวเหรอ
ใช่
อืมหน้าไม่เหมือนแมวเลย
อุ้ยฉันเจออีกตัวนึงแล้วโอเคผมเจออีกตัวนึง
ต้องขึ้นบันไดมา
ใช่แล้วแล้วมันจะมี
โอ้ยเจอพาแล้วเจอพาแล้ว
นี่นี่มาทางนี้ เออ เอ้ยวิเจอแล้วนี่ไงนอน
เออมันเดี๋ยวปลึกอันนี้เราจะเป็นอันสุดท้ายนะครับแล้วจากนั้นเราก็ต้อง ลากันไปก่อนบ๊ายบายอ้าย
Yes
ยังยังเรายังไม่ลากัน เราต้องเอาอันนี้ให้ได้ก่อน
Oh no
พาตกซะแล้ว
แต่ไม่เป็นไรผมได้แล้ว
เอ้ย ตกอีกแล้ว
จริงเหรอมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ
โอเค ขึ้นมา
อุ้ย
ขึ้นมาตรงนี้
อุ้ยมันซูมได้สูงมากเลยนะเนี่ยแมปเนี่ย
ชึบ ขึ้นไปดิโอเคพีเจียน โอ้แล้วบนนั้นก็คือย่างสูงอ่ะ โดดลงมาตายก่อน แล้วจากนั้นแล้วก็ขึ้นไปโอ๊ยตรงนี้ไม่ยอม
ด้านบนอาจจะมี
เออขึ้นไปสูงๆเออ มันตันหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ไม่ตันไม่ตัน
อุ้ย
ปุ๊บ เออต้องขึ้นมาฝั่งนี้แทน
อุ้ยผมเจอปุ่ม
ไหน ไหนพารอก่อน
เออนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รอก่อน พาอยู่ไหน
ทางนี้
พาอยู่ไหน
นี่ไงผมตามหลังอยู่เนี่ย
เจอแล้ว นี่ปุ่มเหรอ
ปุ่มเออ
ต้องคลิก มันคลิกไม่ได้มันต้องขึ้นไปก่อนอ้ายตกโอ้โห
ไม่เสียงดังจังอะ หุย
ตกลงมาสุดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
โอ๊ย ได้แล้ว
โอเคตรงนี้กดแล้วตรงนี้ต้องระวังครับมันจะตก มันจะ
ใช่
โอ
นี่ไงถึง้แล้วถึงแล้วมานี่ฮะ
ไหล
นี่นี่นี่ทางนี้บนนี้บนนี้
ไหนโอ๊ยเมื่อกี้พูดไหล ไหน
นี่อยู่ในนี้เลย
ตูอ้ายเฮ้ย
ทำไมทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
มันเดินอยู่นิดเดียวนะแต่อยู่ดีมันก็ปื้ดไปยาวเลยอ่ะ เฮ้ยอีกแล้วพาหัวเราะแบบสุดมันเลย โอเคตอนนี้เราขึ้นมาแล้วและจำนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพาหายไปไหนกัน
อะไรผมอยู่นี่
ลงไปดิอ้ายเกือบตก อู้ทำไม
เอาเอาลงไปดิมันลงไปง่ายมากเลยนะคุณดูนะ อ่ะคุณขึ้นมาดูนะ ขึ้นนะเนี่ยได้แล้ว
ไหนอ้ายเกือบ อุ้ย
เนี่ยดูนะดูเอาเอาตกอีกแล้ว
เมื่อไหร่เราจะได้อุ้ย
นี่ไงตรงนี้
สักที
ชุบชุดนี้ ง่ายมากเลยนะ คุณ
โอเคได้แล้ว
เออไป
มันลาดมันลาดคือ ตัวอะไรไม่รู้ โอเค มัน ต่อกันข้างหน้าข้างข้างหน้าครั้งหน้าแล้วกันนะครับ โอ้วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เค ฝากช่องด้วยนะฮะ
โถพาช่อง D I Y Shop นะครับโอเคก็เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาอัดใหม่แล้วกัน พาวันไหนดี
เออไม่รู้อ่ะเออ
ก็เดี๋ยวดู ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันอื่นนะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องพา
มีการติดตวง
ดี ไอ Shop มี
ติดตัว
มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พาหายไปไหนมาลาผู้ชมกันหน่อยดี
เออแล้วแล้วอ๋อคือเมื่อกี้ผมต้องรีบบอกใหม่อ่ะ
โอเค พาไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเรามาเต้นละกัน เอาวันดีพา ดูท่าพาวิ่งสิ ดูท่า
ทำไมฉันไม่ได้กวางล่ะ
ดูท่าพาวิ่ง
วิฉันได้กวางแล้ว
มาเรามาวิ่งกัน ตื้ม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ